สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับมื้อนี้สอพาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับอหนองปลือครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับบ่าวอีสานทิศแก่นครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้สอพาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากบ่าวอีสานทิศแก่นครับก็ต้องขอขอบคุณ บ่าวอีสานทิศแก่นมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องก็ตามสอพาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังเบิ่งว่าอหนองปลือสิฟันตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ ตามสอพาโชคมาครับ
อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเนาะ
อาจารย์ดูอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ
เริ่มหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอาจารย์รักษาตัวภาพไปเด้อ
นมัสการครับอาจารย์
จ้าจ้าสาธุสาธุ
นะครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อนะครับหนึ่งการกดติดตามนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
อาจารย์เฮ็ดแนวทางไว้แล้ว
เนี่ยสีเลยครับ เดี๋ยวนี่ลอกแนวทางในอาจารย์มาใส่กระดาษใหญ่ๆก่อนนะมัน ชัดๆนะครับ
สิเขียนไม่เลยบ่
โอ้ นี่ครับเด้อท่านผู้ชมถึงออกมาแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ตัวเนี่ยตัวเดียวครับ
หนึ่งสองตัว
หนึ่งสองตัว
เดี๋ยวนะครับเด้อ รอแป๊บหนึ่ง เขียนตัวง่ายๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พระอาจารย์หนองปลือนะครับ บอกครับ เบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวรอกันเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์หนองปลือในงวดนี้มีการ
นี่นะครับ
มีการปรับปรุงสูตรนี่อย่างบ่ครับสำหรับตัวเลข
ปรุงสูตรก็ซื้อเอาสูตรเก่าสูตรใหม่มาใส่กัน
สูตรเก่าสูตรใหม่มาผสมกันเลย
ไม่มาผสมกัน
มันก็ได้ถ้าสูตรเก่ามันได้มาสองตัวสูตรใหม่มาสองตัวมันก็คือมันก็คือกับสูตรตัวก้อนที่ให้ตัวก้อนขึ้นลงแทนนี่
สูตรสูตรตัวนี้เลยบ่ครับ
จ้าแม่
นี่แหละครับตัวที่ผมมักที่สุดเลยคือสูตรตัวนี้แหละคือว่าอาจารย์ให้ยืนตัวนี้ให้ยืนตัวนั้นไว้บัดนี้ให้เอาแต้มน้อยนี่ลดแล้วก็เพิ่ม นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่เฮ็ดมาทุกเที่ยวนี่เขาดีตลอด เป็นสูตรที่เดินดีตลอดแสดงว่าอาจารย์นี่ปรับปรุงสูตรก็คือว่าเอาสูตรเก่าเข้ามาเนาะ
สูตรเก่าเข้ามา
นะครับ นะครับ
สูตรเก่าเข้ามา
สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่อาจารย์ เน้นมาเป็นตัวหนึ่งตัวสองเลยบ่ครับหรือยังไงเน้นมาเป็นตัวหลักตัวยืนเลยเนาะนะครับ
นมัสการครับ
จะอาสาธุสาธุ
อันนี้อันนี้
อืมอืม ก็ถือมา ถือมาเสร็จแล้วเพิ่นให้ถือมาก็ถือมา
บ่ให้ถือตัวนั้นให้วางไว้อยู่นะ
ฮะ
วางไว้
โอ้ติให้วางไว้ติ
อ๋อ
วางไว้อยู่พุ่น
โอ
อ๋อ้
ยก็บ่บอกกันเนาะก็ถือมาที่เนาะ
ให้เบิ่งท่วงนี่เอาซ่อน
บ่เป็นหยังก็ถือกลับไปตัว
ครับ
ถือกลับไปขึ้นตัวนั้น
ขอขอแน่นั่น
ขอหยัง
ฮะ
ขอไอ้บางขากองเนี่ย
เท่าใด
ว่านี่ไหมอันน้ำนี่ไหม
โอ้
โอ้โหนั่น
เอา
โอ้มันก็ได้ได้ประโยชน์ตรงที่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
น้ำหยังนะ
<laughs> เอาอาจารย์ก็เป็นเสียงแมบแมบอากาศฟ้าเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดเป็นไอวะครับ
แม่น แม่น
อืม
อืม
เปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลง
ก็ดูแลสุขภาพให้ด้วยอาจารย์เด้อนะครับตัวนี้
เริ่มสิหนาวแล้ว
ครับ ปลายฝนปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับผมไม่ปลายฝนละฝนหมดแล้วเนาะ
อ่ะพี่น้อง
นั่นบางคนก็สร้าง
ครับ
ตัวเลขก็
ปลายฝนต้นหนาวนั่นน่ะฤดูเหมันมาเยือน
บ่
มาฮอดกับมีอยู่แล้วนะครับเนาะเดี๋ยว
ทำให้นาง นางเปรียบไพร
เบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวแอดมินอธิบาย
เจ้
เอียง
ให้ฟังอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ
เห็นยังกว่า
โอ้โหแล้วเห็นบ้างอยู่เนี่ย
อันนี้
มันไม่ได้หรอกนี้
ครับ เป็นเนาะครับอาจารย์ บุญกฐินบุญยัง
กฐินก็บ่มีดอกพอดีไปรับอยู่
เอา
วัดกลาง
อ๋อกฐินบ่ได้
กฐินของนิวินของสุปี
บ่มีบ่ครับปีนี้
อืม
อืม
วัดเดิม
บ่มีคนมาปักบ่ครับปีนี้
บ่บ่มี
มีคนมาปักเนาะ
จ้ะ
เมดกฐินเลยติ
หมดแล้ว
หมดนานแล้วเนาะ
เบิดเบิด
หมดหมดการกฐินละ
เบิดแล้วเบิดตั้งแต่วันที่
หมดกลางกฐิน
เบิดวันที่จะไหนครับเบิดกฐิน
ยี่สิบเก้า
หมดวันที่เก่าของลอยกระทง
หมดแล้ว
สิบเก้า
แล้วก็ทง
ว่างั้นน่ะ
ยี่สิบเก้า
อ๋อหมดแล้วเนาะ
ลอยกระทง
สิบเก้า
ก็ต้อง
เดือนเดียวว่าแม่นนี่งานบุญกฐิน
ก็คือเป็นวันพระสุดท้ายแล้วเด้
แม่กฐิน
อืม
เดือนเดียว
ที่ที่เฮ็ดกฐินได้ก็
เดือนเดียว
บัดนี้ก็ปีหน้าพุ่นละบัด
ต่อไปก็ก็มีแต่เป็นพระป่านั่นเนาะ
มีแต่ประปา
ครับเป็น
มีแต่ผ้าป่า
อย่างเดียว
พระป่าของท่าน ครับ
แนวทางของอาจารย์ในงวดนี้ก็ถือว่างามอยู่ นะครับเอาสำหรับเอซีท่านใดที่เข้า
งามหรอบ่
ตัวตัวเลขตามนี้เนาะครับเนาะ
มานะครับผมเด้อนะครับก็ เตรียมปากกาและสมุดเตรียมจดไปพร้อมๆกันนะครับ
เดี๋ยว จะได้ ถามอาจารย์อีกเทีนึง
ขอ ขอกระดาษแผ่นนี้ให้อาจารย์เขาเขียนให้ได้นะเนาะ
เดี๋ยวเราเขียน
เห็นหรือบ่
เขียนแล้วนี่ถืออยู่นี่
อืม
เขียนอีกบ่ บ่
เอา
เขียนอีก
อาจารย์งวดนี้มี
เขียนอีกหน่อย
สามตัวบ่ครับ
เขียนแล้วก็ยืนใส่สีแล้วมันจะเนี่ย
สามตัวก็ มันมีตัวประจำมัน
อืม
หกเก้าสองกับเจ็ดเก้าสอง
หกเก้าสองกับเจ็ดเก้าสอง
จ้ะ
โอเคโอเค
อันยัง
เดี๋ยวเขียนเพิ่มให้เพิ่มจักหน่อยก่อน
ครับสำหรับงวดนี้อาจารย์มีความมั่นใจขนาดไหนเนาะนะครับสำหรับเลขวิ่งเลขจับคู่ของอาจารย์ครับ
ว่า มันใจยากผมมองผ่านเมื่อกี้มันก็ผิดไปแต้มหนึ่ง
งวดงวดหันผิด อาจารย์ให้ตัวไหนครับมีมีสติเก่าบ่
นี่อยู่ในเล่มนั่นนะ
นี่ยังไง
มีมีอยู่
สติเก่าบ่
อยู่อยู่ในเล่มนี่ เดี๋ยวเปิดเบิ่ง
จำแคปได้หรือยังครับ
อ่ะได้แล้ว
ได้แล้วนะครับผมปากกาดินสอเตรียมพร้อม จดนะครับ
แคปไม่เป็นจดเลยนะครับ
นะครับ แคปนะครับได้ยังครับปากกาดินสอจดนะครับผมเตรียมเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับผมตัวแรก
อ่ะ
เก้า
นะครับ
หนึ่ง
เด้อพี่น้องนะครับเห็นในหน้าจอเลยเนาะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อนะครับ
เก้าสอง
เนี่ยกลมมาไปจังหน่อยก่อน
อ่ะ
เก้า
เก้าสาม
หนึ่ง
สาม เก้า
เก้าสี่
สี่ โอ้งวดนี้อาจารย์ให้เก้าเนาะครับ
เก้าสี่มาเลยครับ
หืม
เก้าสี่ผมไม่ได้เขียนตัวนี้
นี่นะครับเก้าสี่ท่าน
มีเก้าสี่มีเก้าสี่นะ
โอ้หเก้าสามเก้าสี่เอาปากกามาแน่สิ
ครับ
มีเก้าสี่ด้วย
โอ
โอ้ท่านต้ก
ท่านตกเลข
ตกคณิตตกคณิต
ท่านตกคณิตนะเนี่ย
อืมเก้าเก้าสี่นำ
เก้าสี่ตัวผมชอบเลย
โอ้
อืม
สามตัวตัวไหนครับ
ฮะสามตัวมี
สามตัว หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
เก้าสองนะครับ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ด เก้าสองโอ้อ่า
นี่
อหนอง
สถิติลืมจด
ครับ
ปือโอ้เดี๋ยวเขียน
อืม
เขียนซื้อบางหนึ่งจักหน่อยกันเด้อนี่
นี่นะครับเอาไม้เด้อพี่น้องนะครับ
ครับ เน้น
ตัวเน้นเก้าสองเก้าสามนี่ป่ะ
สามตัว
ท่านมาเนาะพี่น้องนะครับสำหรับ
นี่โอ้มาเขียนไว้นี่แค่นึงนะ
เอฟซี ท่านใดที่เข้ามานะครับเนาะ
สามตัวมี
บ่ชัดบ่ครับผมเอาเอาไหมครับโอ้โห
หก โอ้
สามตัวมีหกเก้าสอง
จำห้องกล้องกัน
เขาเนี่ยยักกล้องกัน
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
พี่น้องคนบ่ชัด
อาจารย์หนองปืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ สำหรับ
ชัดบ่ครับผม
สี่เนาะ
ตัววิ่งแอดจะขอวงกลมให้เด้อ
ชัดบ่เนาะพี่น้องชัดบ่เนาะ
ครับ วงกลม
ชัดไหมครับ
เก้าสอง เก้าสาม
ชัดบ่ครับพี่น้อง
นี่
เอฟ ซี ว่าบ่ชัดเลยว่าซั่น ทางผมบ่ชัดเลยว่าซั่นสัญญาณ ถ้าฟ้าครึ้มแล้วเป็นโหลดทั้งที่เป็นอย่างบุญสัญญาณมันบ่ค่อยดีเมื่อกี้เสียง
อ่ะ
บ่ค่อยเห็น
นะครับเดี๋ยวแอดจะโชว์ให้เด้อพี่น้องเอาเตรียมเลยจดเลยนะครับ นี่
ฟังๆนะครับอาจารย์หนองปือใส่ข้อดูสถิตินะครับอาจารย์
สถิติเก่าวะ
ครับที่เก่า
สถิติเก่าของอาจารย์นี่ไง
ครับนั่นแหละมา
นี่
ไป
เพียงแต้มเดียวตัวนั้น
ครับผมนะครับ นี่ก็คือสถิติเก่านะครับของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมนะครับผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศผลนะครับหาเจ็ดเนาะ เพื่อนให้วิ่งเจ็ดนะครับก็คือว่าเขาเจ็ดนั่นแหละครับผมนะครับเขาเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดของอาจารย์หนองปืองวดที่ผ่านมากับเขาเจ็ดล่างเด้อนะครับผมนะครับ
หันหันมาเนี่ยจ้าพนะเอา
โอ้บ่ชัดเลยว่าสันพี่น้องว่าจะได้ว่าบ่ชัดเนาะนี่เนาะ
เอาพี่น้อง ชัดปะครับ
อันนี้งวดก่อนนะครับเด้อนะครับผมนะครับงวดก่อนนะครับ
ครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปือนะครับผม
อ่ะอันนี้เป็นของงวดก้อนนะครับเนาะตัวเลขก็
มักแห้งครับเข่าสาม
แคปยัง
ผิดไปแต้มหนึงนะครับเจ็ดสี่นะครับเลขออกห้าเจ็ดนะครับ
แคปด้วยครับด้วยครับแคปจดไว้นะครับผม
ก็งวดนี้นะครับเดี๋ยวสรุปให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ อ่ะต้องแยก ทีมงานออกมาก่อนนะครับเพราะว่าถ่ายพร้อมกันหลายช่องนะครับเดี๋ยวแอดจะมาสรุป ตัวเลขวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของพระอาจารย์หนองปือให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ สำหรับท่านที่เบิ่งต้นคลิปบ่ทันนะครับกับเบิ่งจากตรงนี้นะครับแอดมินจะสรุปให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวเลขของพระอาจารย์หนองปลือ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตัวเลขมีอยู่สี่หางแค่นั้นนะครับก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ นะครับมีแค่นี้ครับ สี่หางนะครับแต่ตัวเน้นนี่ เก้าสองกับเก้าสามนะครับ ตัวนี้นะครับเด้ออาจารย์ เราเขียนให้ตามนี้นะครับเนาะส่วนเลขวิ่ง ก็คือเก้ากับสามนะครับ เก้ากับสามนี่ อาจารย์น่าจะ ตัวเน้นนี่น่าจะเป็น ทั้งสองตัวแหละครับเนาะตัวเลขวิ่งนะครับเนาะ เก้ากับสามนะครับเลขวิ่งสำหรับเลขสามตัวก็มีแค่สองหางแค่นั้นนะครับ หกเก้าสองแล้วก็เจ็ดเก้าสองนะครับหกเก้าสองแล้วก็เจ็ดเก้าสองนะครับ สำหรับตัวเลขของพระอาจารย์หนองปลือนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องนะครับทันทีเข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับเป็นแนวทางนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลองเบิ้งนะครับเพื่อมีโชคมีดวงมีบุญวาสนานะครับกับพระอาจารย์หนองปลือนะครับซึ่งให้ถูก มาทุกงวดให้ถือมาตลอดนะครับถือมาทุกงวดมีงวดที่ผ่านมานะครับหลุดไปนะครับก็หลุดแต้มไปแต้มหนึ่งนะครับพระอาจารย์ให้เจ็ดสี่นะครับตัวเลขที่ออก ห้าเจ็ดข้างล่างนะครับงวดนี้ งวดที่แล้วหลุดงวดนี้ต้องมานะครับของอาจารย์มักจะเป็นทั้งสั้นนะครับหลุดว่าเกินงวดเดียวก็มากลับมาอีกคือเก่าแล้วก็ ติดต่อกันอีกหลายงวดอีกคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะครับเป็น แนวทางนะครับทั้งพระอาจารย์ก็ มีแนวทางให้ทั้งช่องก็ นำเสนอ ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผู้ที่ ติดตามเรื่องเล่าวของตัวเลขนะครับผู้ที่จะนำไปเสี่ยงโชคได้รับชมรับ ฟังนะครับแล้วก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับก็ถ้ามักก็ชอบจังค่อยนำไปถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะทางช่องก็ นำเสนอเพียงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับครับสำหรับคลิปนี้ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเบิ่งแล้วมักแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะด้วยครับเด้อแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาด รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของอ.หนองปรือครับซึ่งพี่น้องก็ คือสิได้ยินได้ฟังแล้วเนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้รวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ